และนี่คือ Dyson Lightcycle โคมไฟอัจฉริยะที่สามารถใช้งานได้นานถึง หกสิบ ปี ปรับแสงได้เองอัตโนมัติ จะนั่งพิมพ์งานทั้งวันนานแค่ไหนก็ไม่มีปวดตาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งบ่นว่าแพง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ถ้าคุณยังดูคลิปนี้ไม่จบ Dyson Lightcycle โคมไฟรุ่นแรกจาก Dyson เดินทางมาถึงแบไต๋แล้วค่ะ ซึ่งรุ่นที่โนริจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นแบบตั้งโต๊ะหรือว่าแบบ desk light แบบนี้ค่ะ น้องโคมไฟตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาจากแนวคิดนาฬิกาชีวภาพ โดยวิศวกรผู้พัฒนาคือเจคไดสัน ซึ่งเขามองว่าแสงในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อมนุษย์ เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราอยู่บ้านเป็นเวลานานๆห่างเหินจากแสงธรรมชาติ อาจจะทำให้นาฬิกาชีวภาพของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปได้ หรือว่าอาจจะทำให้เราเกิดอาการง่วงนอนผิดเวลา หรือว่านอนไม่หลับก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเจคเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาให้น้องโคมไฟตัวนี้สามารถตรวจวัดเวลาในท้องถิ่นหรือ time zone ได้ น้องก็จะรู้ได้ว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นตอนไหนแล้วก็ตกตอนกี่โมง น้องก็จะปรับอุณหภูมิสีและแสงสว่างได้ตามเวลาในท้องถิ่น เราก็จะได้แสงและสีที่เหมาะสมในช่วงเวลาของแต่ละวันค่ะ มาต่อกันที่ดีไซน์ของน้องโคมไฟตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าโนริเห็นครั้งแรกเนี่ยคิดว่าก้านเหล็กอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าใครที่เป็นสายมินิมอลหรือว่า industrial เนี่ยอาจจะตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจก็ได้ เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถปรับทิศทางได้ สาม ทิศทางด้วยกันนะคะ อันแรกปรับซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะขึ้นลงแบบนี้ก็ได้ และที่สำคัญเนี่ยน้องก็สามารถหมุนรอบตัวเองได้แบบนี้ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยไม่ต้องมีตัวล็อกน้องก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เหมือนกันค่ะในเรื่องของการเปิดปิดปรับแต่งแสงสว่างและปรับแต่งอุณหภูมิสีเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของปุ่มระบบสัมผัสค่ะ เพียงแค่แตะเบาๆแบบนี้ก็จะปรับเปลี่ยนได้เลย หรือว่าแตะแล้วเลื่อนนิ้วไปมาแบบนี้ก็ได้ โดยการปรับแต่งแต่ละครั้งเนี่ยไฟก็จะค่อยๆเปลี่ยนอย่าง smooth ไม่วูบวาบบาดตา จริงๆแล้วเนี่ยโคมไฟเขาไม่ได้หน่วงหรือว่าช้านะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยคิดมาแล้วว่าแบบนี้ถนอมสายตาของเรามากกว่าค่ะนอกเหนือจากปุ่มปรับแต่งแล้วเนี่ยที่ใต้น้องโคมไฟยังมีเซ็นเซอร์อีก สอง จุดกับอีก หนึ่ง ปุ่มด้วยค่ะ ซึ่งปุ่มแรกเนี่ยคือเซ็นเซอร์สำหรับการวัดแสงโดยรอบ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะตรวจจับสภาพแสงภายในห้องที่เราอยู่ แล้วก็ปรับแสงของโคมไฟให้อัตโนมัติ เพื่อให้เราได้แสงที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็เหมาะกับเวลานั่งทำงานนานๆอีกด้วยค่ะถัดมาค่ะ เซ็นเซอร์อีกตัวคือเซ็นเซอร์อินฟราเรดสำหรับตรวจจับการเคลื่อนไหว หากภายใน สอง นาทีไม่มีอะไรขยับเขยื้อนในระยะเซ็นเซอร์เลย ไฟก็จะดับลงช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วยค่ะ ปุ่มถัดมาคือปุ่ม Sync อันนี้เอาไว้ใช้เชื่อมต่อโคมไฟเข้ากับแอปพลิเคชัน Dyson Link ผ่านบลูทูธเพื่อควบคุมการใช้งาน และสุดท้ายค่ะ พอร์ต ยู เอส บี ซี ที่สามารถชาร์จแบตให้สมาร์ทโฟนได้ด้วย โดยจ่ายไฟได้จำนวน หนึ่งจุดห้า แอมป์ ห้า โวลต์ค่ะ มาดูกันที่แอปพลิเคชันของน้องโคมไฟกันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อกดเข้าไปที่ Dyson Link แล้วเนี่ยเขาก็จะมีโหมดหลากหลายแบบให้เราได้เลือก โหมด Study อันนี้นะคะก็จะเหมาะกับช่วงอ่านหนังสือหรือว่าช่วงใครที่ใกล้สอบแล้วเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นโหมดนี้แทน หรือว่าใครที่ไม่ชอบโหมด Study นะคะก็อาจจะเลือกเป็นโหมด Relax ก็ได้ อันนี้เขาก็จะให้โทนแสงที่ smooth แล้วก็ไม่สว่างมากเกินไปทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น หรือว่าถ้าโหมดนี้ก็ยังไม่ถูกใจนะคะ เราก็สามารถ setting ได้เองเหมือนกัน เพียงกดเข้าไปที่ Add แล้วเราก็เลือกสีว่าเราเนี่ยอยากจะได้โทนสีประมาณไหน แล้วก็เลือกความสว่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด next แล้วก็ตั้งชื่อ พอตั้งชื่อแล้วก็ save เสร็จแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องยุ่งยากมา setting ใหม่อีกรอบแล้ว หรือว่าถ้าใครที่ยังปรับไม่ค่อยเก่งนะคะ หรือว่ายังไม่ถูกใจอีกเนี่ย เราก็กดไปที่ setting อันนี้ แล้วก็กดไปที่ your light configuration แล้วก็ให้เลือกโหมด Age Adjust ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยปรับแสงสว่างแล้วก็อุณหภูมิสีให้เข้ากับอายุของเราได้เหมือนกันค่ะ เก๋มาก สำหรับโหมดที่แบไต๋จะขอแนะนำในวันนี้มี สอง โหมดด้วยกันคือ โหมดแรกโหมด auto โดยโหมดนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่ต้องจดจ่อกับการอ่านหนังสือ หรือว่าคนที่ต้องใช้งานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะแตกต่างจากโหมด Study ตรงที่ว่าโหมดนี้นะคะเขาจะสามารถ sync แสงสว่างแล้วก็อุณหภูมิสีให้เข้ากับสภาวะแสงของห้องที่เรานั่งอยู่ แล้วก็ยังสามารถช่วยรักษาระดับความสว่างและอุณหภูมิสีให้คงที่ด้วย ไม่ว่าแสงภายในห้องจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยเราก็ยังได้แสงสว่างเท่าเดิมทำให้ไม่ปวดตานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่โหมดที่ สอง กันบ้างดีกว่าค่ะ คือโหมด Precision ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยจะทำให้เรามองเห็นแสงสีที่ชัดเจน เหมือนมองด้วยแสงธรรมชาติ หมดปัญหาสีเพี้ยน เหมาะสำหรับคนที่ทำงานศิลปะ งาน ดี ไอ วาย หรือว่าสาวๆเนี่ยที่ต้องการแสงเวลาแต่งหน้านั่นเองค่ะ Dyson Lightcycle ให้แสงสว่างโดยหลอดไฟ แอล อี ดี กำลังสูงทั้งหมด หก หลอด แบ่งเป็นโทนอุ่น สาม หลอด และโทนเย็นอีก สาม หลอด สามารถปรับความสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน ลักซ์ และปรับอุณหภูมิของสีได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน โดยเจ้าหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Dyson Lightcycle แม้จะสว่างมากถึง หนึ่งพัน ลักซ์ แต่ก็มีระบบป้องกันแสงสว่างจ้า และมีอัตราการกระพริบที่ต่ำมาก ทำให้ใช้งานได้นาน โดยที่ไม่เมื่อยล้าสายตาเลยค่ะ และนอกจากนี้ Dyson Lightcycle ยังได้นำเทคโนโลยี Heat Pipe มาใช้ในโคมไฟอีกด้วย เพื่อช่วยจัดการกับความร้อนที่เกิดขึ้นจากหลอดไฟ แอล อี ดี กำลังสูงทั้ง หก หลอด ทำให้โคมไฟนี้เนี่ยเย็นลงและช่วยยืดอายุการใช้งานของหลอดไฟไปได้นานถึง หกสิบ ปี เรียกได้ว่าใช้กันไปจนแก่เลยค่ะ พูดถึงความสามารถของน้องกันไปเยอะแล้วนะคะ เรามาดูข้อสังเกตของน้อง Dyson Lightcycle กันบ้างดีกว่า ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะปรับได้หลายอย่าง แต่สิ่งที่น้องทำไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการปรับองศาหลอดไฟแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ ปรับไม่ได้นะคะ น้องก็จะคว่ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครที่อยากจะได้น้องที่ปรับได้นะคะโนริก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่น Dyson Lightcycle Mop ดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่เข้าไทยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ก็อาจจะต้องไปหาซื้อเอาเองนะคะ นอกจากน้องจะปรับองศาของหลอดไฟไม่ได้แล้วนะคะ น้องก็ยังเปลี่ยนหลอดไฟไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีอายุการใช้งานยาวนานถึง หกสิบ ปี แต่ในกรณีที่ถ้าเราเผลอทำหลอดไฟแตกเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ แต่ต้องซื้อใหม่ทั้งโคม ซื้อใหม่ทั้งโคมเลยค่ะ สำหรับดีไซน์ที่ดูมินิมอลสุดๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับคนที่มีห้องพื้นที่จำกัด เพราะว่าการปรับแต่งองศาเนี่ยเขาไม่สามารถพับกบพับกบ เอ้ย พับเก็บได้ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะดูเกะกะอย่างที่เห็นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ Dyson Thailand เนี่ยเขาก็ได้ตั้งราคา Dyson Lightcycle Desk Light ไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท โดยจำหน่ายในไทยเนี่ยเพียงแค่หนึ่งสีเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือสี White Silver แบบนี้ สำหรับใครที่อยากสัมผัสน้อง Dyson Lightcycle แบบนี้นะคะ ก็สามารถไปดูและจับจองได้แล้วที่โชว์รูมของ Dyson Thailand หรือว่าเว็บไซต์ dyson dot co dot th ก็ได้ค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆที่ Channel แบไต๋ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริงๆใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ
Do you know the Muffin Man?